เจ้าสาวป้ายแดงดีกรีนางเอก ก้อย รัชวินก็ไม่รอช้า ขอตอกย้ำกระแสความฮอตให้พุ่งทะยานสูงขึ้นไปอีกระดับ โดยการถ่ายภาพเซตใหม่ในชุดบิกินี่สีตัวจิ๋วขณะนอนแช่น้ำทะเลชิลๆอยู่บนเปลอวดเรียวขาและผิวขาวโอโม่อย่างสบายอกสบายใจ แต่ทว่างานนี้กลับไม่ได้มีแค่ความเซ็กซี่เกินต้านของก้อย รัชวิน ที่ชาวเน็ตพร้อมใจโฟกัส เพราะด้วยแฮชแท็กที่เจ้าตัวเขียนแนบเอาไว้ใต้ภาพ ก็ทำให้แฟนๆหลายคนถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์ขออนุญาตมองบนกันเลยทีเดียวครับ กับแฮชแท็กที่ว่า ถ่ายยังไงให้ดูขายาวแฮชแท็กสามีถ่ายให้แหละแฮชแท็กชัดเจนขนาดนี้คงไม่ต้องถามกันแล้วล่ะครับ ว่าสามีสุดหล่อตูน บอดี้สแลมเขาไฟเขียวให้ภรรยาสุดสวยเข้าโหมดเซ็กซี่หรือเปล่า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ